ครับผมพามาชมโครงอีเตนครับ คอกไม้แน่นดีครับ คอกสูงใหญ่ยาว ก็ ขาดแค่เครื่องนะครับ เอาเครื่องมาใส่ก็ขับได้เลยครับ ไม้ไม่ผุครับผม ไม้สวยคันนี้ นี่เป็น สี่เกียร์เดินหน้าครับ เป็นแหนบ2ชั้นครับผม คอกสูงนะครับคันนี้ กระบะก็สวยครับใหญ่ดี ก็ของอยู่ที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ มีรถสไลด์ขนส่งครับ ไม่ ค่าขนส่งก็คิดตามระยะทางนะครับ ก็ลองสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ 0860573965 ครับผม ครับ สวัสดีครับ